สวัสดีครับ FC ทุกท่านกลับมาพบกับอันที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงนะครับวันนี้อันก็จะพามารับชมตัวนี้เลยนะครับกระบะแคปเกียร์ออโต้รุ่น Next Gen XLS ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับฟรีชุดแต่งจัดเต็มให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับหรือแบบที่ 2 อันมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นะครับดาวเพียงแค่ 20% นะครับได้ดอกเบี้ย 0% แล้วออกรถไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยนะครับหรือแบบที่ 3 อันมีส่วนลดสูงสุดให้ 100,000 บาทนะครับสามารถเอามาลดในราคารถแล้วลดเหลือเพียง 699,000 บาทได้ราคารถเพียงไม่ถึง 700,000 ได้กระบะแคปออโต้ไว้ใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของ XLS สีดำคันนี้กันดีกว่าว่ามีการแต่งอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยกระจังหน้าเราได้ถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor ฟอนต์ตัวอักษร FORD แบบนี้นะครับเราสามารถเลือกสีตัวอักษรได้ด้านบนมีไฟ LED 3 จุดที่เป็นแบบสีส้มสำหรับในส่วนของจุดต่อมานะครับก็จะเป็นไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานของเรานะครับเป็นแบบ LED มาให้แล้วได้เส้น Daytime ที่เป็นรูป C-Clamp นะครับที่ชัดเจนมากๆแล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับที่ดีเยี่ยมมากๆเลยแล้วก็ไม่แยงตาสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาด้วยด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับสำหรับตรงบริเวณกันชนด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้สีดำกันชนก็จะเป็นแบบสีดำนะครับมีแผ่นป้องกันหินกระเด็นใส่ตัวรถให้ด้วยนะครับด้านบนนะครับมีการตกแต่งเพิ่มในส่วนของสกู๊ปตัวนี้สกู๊ปทรงฟิตติดแล้วนะครับก็เต็มในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าเลยไม่บดบังทัศนวิสัยแต่อย่างใดทำสีนะครับมีสีที่เป็นรูปสีแดงตามรูปโลโก้ตัวนี้เลยนะครับเป็นรูปม้าแบบมัดแตงมีเส้นข้างนะครับที่เราทำไฮไลท์สีแดงตัดกับในส่วนของตัวพื้นของสกู๊ปที่เป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ดำเงาตัดกับสีของดำด้านนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าทำให้รถของเราดูบึกบึนขึ้นดูใหญ่ขึ้นด้วยจุดต่อมาเลยสำหรับตัวด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อแบบหมุดขนาด6นิ้วนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมของเขานะครับล้อแม็ก17 นิ้วแต่คันนี้เราได้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับแบบออฟโรดนะครับเป็นลายมาเวลสีดำขีบแบบสีแดงนะครับมาพร้อมกับในส่วนของตัวยางนะครับที่เป็นยาง Density Tire นะครับเป็นยาง all terrain ยาง AT นะครับสเปคยางอยู่ที่ 265/75 R16 นะครับขนาดของตัวล้อก็ใกล้เคียงกับล้อเดิมเลยนะครับพอแก้มยางของเราใหญ่ขึ้นนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยก็นุ่มขึ้นด้วยนะครับแล้ว feel การขับขี่ของรถเราเนี่ยนะครับเรียกว่าไม่ต่างจากรถเก๋งเลยถึงแม้จะเป็นรถกระบะนะครับตัวนี้ด้านหน้าของเราก็จะมีระบบในส่วนของABS ให้นะครับตัวนี้นะครับป้องกันล้อล็อกมี EBD กระจายแรงเบรกให้มีระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำและในส่วนระบบเบรกของเราก็จะเป็นดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกด้านหลังนะครับเพื่อรองรับการบรรทุกด้วยนะครับสติกเกอร์เราติดตั้งแต่ในส่วนของแก้มด้านหน้ายันท้ายของตัวรถคันนี้เรียกว่าสติกเกอร์โดดเด่นมากๆเลยเป็นสติกเกอร์รูปม้านะครับโจรทะยานแบบสีแดงพร้อมลายกราฟิกต่างๆนะครับด้านหลังก็จะมีคำว่า 4x4 นะครับนี่ครับแบบรอบคันของคันนี้เลยกันศาสตร์เราติดตั้งทั้ง4จุดนะครับบันไดเดิมๆจากโรงงานมีมาให้แล้ว Roll bar เหล็กนะครับคันนี้ที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับเป็น Outlander ตรงรุ่นนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว GT เลยไม่ต้องเจาะ liner แต่อย่างใดถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายจุได้ 80 ลิตรนะครับเติมเต็มถังวิ่งได้เกือบ 1,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับบันไดเหยียบด้านข้างก็มีมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับชมด้านท้ายของตัวรถกันดีกว่านะครับตัวนี้นะครับด้านท้ายของเรารวมถึงด้านข้างเนี่ยก็มีขอบกระบะ liner ให้เวลาเราวางของพาดของวางของเนี่ยไม่ต้องกลัวในส่วนของตัวรถจะเป็นริ้วรอยแต่อย่างใดเลยนะครับเพราะว่ามีขอบกระบะ liner มาให้ทั้ง 3 ด้าน ด้านท้ายมีไฟท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบหลอดไส้แบบไฮโดรเจนให้อยู่นะครับกับปิดฝาท้าย FORD ตัวพื้นของเขาเป็นแบบสีดำด้านนะครับพร้อมฟอนต์ตัวอักษร FORD แบบสีแดงนะครับไฟเบรกดวงที่3โลโก้ Ford มีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอ 12 ขนาด 10 นิ้วของเราให้ด้วยถอยหลังเนี่ยได้ในเรื่องของความมั่นใจ กันชนท้ายเดิมนะครับเราถอดออกเปลี่ยนนะครับอัปเกรดเป็นกันชนท้ายเหล็กที่เป็นตัวของตัว Outlander นะครับก็จะ match กับในส่วนของ roll bar ที่เป็น Outlander ตัวนี้แข็งแรงทนทานมากๆเลยมีห่วงโอเมก้าคู่ไฟ2ป้ายทะเบียนเนี่ยครับด้านท้ายของตัวรถนะครับคันนี้นะครับกระบะแคปเกียร์ออโต้นะครับอย่างที่อันแจ้งตอนต้นคลิปนะครับโปรโมชั่นของเราดีมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% หรือฟรีชุดแต่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมแคปตัวนี้นะครับเป็นแคปที่ขายดีมากๆเลยนะปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าเริ่มปรับเปลี่ยนจากการใช้งานเกียร์ธรรมดามาเป็นเกียร์ออโต้ซับเป็นส่วนใหญ่ด้วยด้านหลังก็จะมีในส่วนของเบาะแคปมาให้แล้วการนั่งนะครับหรือการวางของเนี่ยก็เรียกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยตั้งปกติเลยสำหรับตอนหลังในการนั่งเนี่ยเข่าก็จะไม่ติดในส่วนของตัวเบาะด้านหน้าบนบริเวณศีรษะตอนบนก็จะไม่ติดในส่วนของตรงเพดานของตัวรถด้วยตัวเบาะเป็นกำมะหยี่อย่างดีปรับได้6ทิศทางสำหรับฝั่งผู้ขับขี่ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ให้แล้วปรับระดับไฟหน้าแบบสูงต่ำได้ด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าก็มีมาให้แล้วนะครับรถฟอร์ดเราพวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นเลยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้า2ตำแหน่ง หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลหน้าจอกลางขนาด 10 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญรถ Ford เราเกียร์ออโต้สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับลูกค้าก็จะได้เกียร์ออโต้นะครับเป็นกระบะแคปไว้ใช้งานขับขี่ได้ทุกท่านนะครับในครอบครัวนะครับบรรทุกก็ได้ไปไหนกันได้ทั้งครอบครัวด้วยนะครับพร้อมการตกแต่งจัดเต็มแบบนี้จากอั๋นฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับลูกค้าอยากได้รถเพียงแค่โทรมาหาอั๋นเบอร์ 085-0555-985 นะครับจะทำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้านะครับไม่ต้องไปเช็คที่ไหนซื้อกับอั๋นจบนะครับพร้อมกับนำรถหล่อๆแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับยังไงก็ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อั๋นด้วยนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ